สวัสดีค่ะน้องคนอุดรจ้า
สวัสดีครับกำนันแย้มปู่กับหลานน้อยครับผม
สวัสดีครับผมนายแซกพ่อน้องใบเตยครับ
มื้อนี้มากินข้าวเช้านำกันเนาะ ข้าวเช้ามื้อนี้มี
เมนู
เมนูผัด
ผัดตับ
ตับเครื่องในไก่เนาะ
เครื่องในไก่
เครื่องในไก่แล้วก็
แล้วก็ผัดแต่เมื่อคืนผัดปลา
ของมื้อคืนของผัดหมึกย่าง
อย่าง
ของใบเตยกินกับ
ขาหมูค่ะ
ขาหมูแล้วก็
ขาหมูแล้วก็
นี่ฮอทดอกสีชมพูกับ
<laughs> มาจวดเลยครับผม เอาความแซ่บมาฝากยามมื้อเช้านะครับ ฝีมือของพ่อกับหลานสาวได้ยินตั้งแต่พากันเฮ็ดก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กคือสองคน <laughs> พากันเฮ็ดจั่งใด
ใบเตยเฮ็ดบ่ได้กินบักพริกครับ
โอ้อันนี้ผัดอันนี้มัน กินพริกมันฉุนเนาะ <laughs>
แต่ว่าก็ใส่เขาละตำ ได้อยู่
ไปเบิ่งในช่องของยายโตคนอุดร
แม่น
ครับ ช่องยายโต
มื้อนี้ลงช่องพ่อใหญ่โตนะครับผมผัดตับ
กินข้าวอิ่มก็จะได้เรียนออนไลน์
กำลัง
เรียนออนไลน์เสร็จ ก็จังค่อยภารกิจ อย่างอื่นต่อไปเนาะ
เป็นไงพ่อผัดตับ
ก็ใช้ได้อยู่นะ
ถ้าเป็น ตามสั่งนี่เป็นตาโง่มาอีกบ่เนี่ย
<laughs> มันก็พอกินอยู่
แล้วแต่คนสิมักเนาะแต่ว่าคือว่า แต่บางร้านเนี่ยคันผัดเครื่องในส่วนมากเขาจะผัดบ่ค่อยสุก
เพราะว่า
บ่รู้
มัน คันบ่สุกมันสิบ่คาวบ่
คาว
อาหารที่บ่ต้องการสุก มีอย่างเดียวคือซอยจุกับก้อย <laughs>
แต่ว่าเบิ่งทรงแล้วกำนันแย้มสิมักตัวนี้นี่ หาหมูป่าเนาะ ผัดจักมื้อ
ห้องผัดเผ็ดหมูป่าครับแต่ว่าร้านที่กินนำบ่ได้ หมูป่า ใบเตยต้องทอดบ่
โอ้ยำบ่ได้หนังมันหยาบ
ถ้าทอดน่ะ ยำปุดๆเนาะ หนังหมูป่า
กินได้ลูกค่อยกินเอา ตับก็หั่นตอนใหญ่เล็กน้อยครับตอนพอดีคำ
มีตับมีแต่ตับล้วนๆเลย <laughs> ช่วงที่บ่อึดอัดปานใดแล้ว ช่วงที่บ่ตื่นแขวปานใด มื้อนี้บ่หนาว
แม่นมะนาว
แต่ว่ายามคืนก็ เย็นเย็นสบาย เย็นได้ห่มผ้าล่ะ แต่ว่า ใบเตยนี่ร้อน
อืม เป็นไงลูก
อันนี้ไม่ค่อยอร่อยแต่อันนี้อร่อยกว่า
อืม
อ่ะกินใส่กัน
กินอันไหนกินได้กินเลย
เอากินข้าวมันต้องกินข้าวนำ
อันนี้กินเนื้อเป็นเขามัน
มื้อนี้เราบ่ทันออกบ้านเนาะ บ่ได้ไปซื้อหยัง บ่ได้ไป
ซื้อมาไว้แต่เมื่อวาน
ซื้อไว้แต่วานเตรียมไว้ บ่ได้ไปวัดครับมื้อเช้านี่ ไปวัดก็มื้อไปมื้อบ่ แต่ว่า ยายโตนี่ไปซุมื้อ <laughs>
แต่คันแม่บ่ไปนี่เพิ่นท่าเดะพระ
ถ้าคันบ่ท่าก็
<laughs> มื้อนอกจากเพิ่นต้องโทรบอกไว้ว่าบ่ได้ไป ไปวัดอื่นเพิ่นสิไปโรงบาลจั่งซี้
ไปโรงบาล
เพิ่นสิสั่งความไว้
หรือว่า มื้อที่ พระเพิ่นติดกิจนิมนต์ ก็คือติดกิจนิมนต์ก็คือประมาณว่า พระเพิ่น รับนิมนต์คือจั่งไป เฮ็ดบุญบ้านจั่งซี้เนาะครับไปเอาบุญบ้าน บุญบ้านขึ้นบ้านใหม่เสาลงหลุมอิหยังต่างๆเนี่ยครับ คือเพิ่นไปในบ้าน
เพิ่นสิบอกกัน
ถ้าอยู่แถวแถวใกล้ๆแถวใกล้ๆในบ้านเราก็ตามไปคือเก่า ตามไปในบ้านนอกจากว่าหมู่บ้านอื่น
ไปไกล แต่คันวันธรรมดานี่คันยายโตบ่ไปนี่ เพิ่นสิบ่ย่างลงมาเดะหลวงปู่
<laughs> สายปานใดก็ท่าเด้แต่ว่า
สายก็ท่า
เลาสิบ่ไปสายเพราะเลาสิลุกแต่เช้า เฒ่าสองหัวเลา หัวหนึ่งนึ่งข้าว
อืมเฮ็ดแนวกิน
หัวหนึ่งนี่แนวกินเลย พร้อมกัน ข้าวสุกแนวกินก็แล้วไปวัดได้ เสียงรถดำมันก็เทดินบ่
อืม
ร้านขายปลาแซลมอนครับ หัวมันเพิ่นสิขายแพงขึ้นโลตัสบ่วะ
มันสดล่ะว่ามันน่าจะแพงกว่า คือจั่งอยู่เซ็นทรัลเนาะ
หือ
มันเป็นพวกสดน่ะมันจะแพงกว่า
นี่ไหม ร้านที่เพิ่นมาขายนี่ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวลองถามเบิ่ง
ตามประสามาเดี๋ยวมาร้านแล้วยังรีวิวเลย <chuckles> เพราะตามประสามาเดี่ยวมัก
มันก็อยากแพงหน่อยจักหน่อย
แพงแต่โดนโดนกินเที่ย
ชุดหนึ่ง 300 400ซื้อมามื้อนั้นมัน400 450ก็ได้กินผู้ละสองตอน
450 แต่ว่าเดี๋ยวอยากโดนโดนมาเจอกันสามคน โทรสั่งไว้เลยเดี๋ยว
บ่โทรก็ไปกินได้สั่งไปซื้อเอาได้เลย
อืม
เพราะว่า มันมีตลอด ย่างไปหารถดำคันเพิ่นมาเท บอกว่าเอารถ เอาดินปลูกมาลงจากรถเนาะ
คือเหรอ
เอาดินปลูกมาลง
เพราะว่า พอลองขุดเมื่อวานแปลงผักได้แปลงหนึ่งครับบักจุกร่อนแขนก็ลอยไปเลยครับ
<laughs>
มันแข็งอีหลี
แก่น
พ่อป๋าหนูอิ่มแล้ว
อืม
โอเค กินได้ทำอิ่มเท่านั้นอีหล่ะ
ดินแข็งแรง ผัดตับสมอยากเลย
<laughs>
อันนี้บ่แม่นกำนันอยากครับผมอยากอันนี้ ไป
อยากหยังก็เฮ็ดซื้อมากินสลับเมนู
ไปอั่น ไปตลาดเมื่อวานนี่ย่างกายพอดีไปเบรกอยู่ซื้อตับไก่ เลยคิดว่าเออซื้อบักพริกหยวกมาไว้อยู่ก็เลยซื้อตับมาผัดใส่กันครับ
ช่วงที่ ชีวิตคนเนาะครับมันมีขาขึ้นขาลง มีขาขึ้น แล้วก็มีขาลง
เล่นกับน้องกระต่ายก็ได้ไหมหนึ่งน้ำ
เอามาบ๊ายบายบ๊ายบาย FC ก่อน
เอามาบอกบัสซีก่อน
หนูไปเล่นก่อนนะหรือว่าไปแปรงฟัน
อืม
แปรงฟันรอ
ไปแปรงฟันบ้วนปากหาไป
แปรงฟันแล้วก็บ้วนปากไปเดี๋ยวค่อยมาเล่น
อยากให้พ่อป๋า
โอเคโอเค
แปรงให้
อ๋อให้ปู่ไหม ทำไมปู่แปรงนานใช่ไหม ก็ต้องแปรงนานดิลูกมันจะได้สะอาด
<chuckles>
อยากให้พ่อป๋าแปรงให้
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวตามไป
โอเคไปเดี๋ยวไปรอ
เดี๋ยวตามไป
มันว่าปู่แปรงโดน นี่แหละครับชีวิตเนาะ การใช้ชีวิตเพิ่นว่าชีวิตประจำวัน
นู่นเป็นนู่น
ในแต่ละมื้อ แต่ละวันเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปบ่คือเก่าดอก ตั้งแต่ตะเว็นเพิ่นขึ้นมาสม่ำเสมอทุกมื้อไม่มีผิดเพี้ยนดวงจันทร์ขึ้นทุกวันไม่มีผิดเพี้ยน เพิ่นมีอุปสรรคบ่มีนะครับ
ยามหนาวยามร้อนยามฝนก็ลงบ่ เวลา ต่างกันไปครับ คืออย่างยามหนาวนี่ 5:30 อยู่นี่ค่ำแล้วเดะครับ ตกดินแล้ว
ก็คือ ยาม ตะเว็นเพิ่นขึ้นมา มื้อที่อากาศ สดใสมื้อที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง
ก็เห็นแสงแดด
แสงเต็มได้เต็มที่มื้อที่มี หมอกมีเมฆมีหยังต่างๆจั่งซี้มันก็สลับกันไปเนาะครับแต่ว่าก็ต้องดำเนินชีวิตไปนะครับ เพราะว่า ชีวิตเรามันบ่ได้วาดได้คือรูปเดะ เราอยู่กับความจริงสู้ไปกับความจริง นะครับ มีหยังก็ช่างที่เกิดขึ้นในแต่ละมื้อที่ จะเกิดขึ้นเราก็ต้องต่อสู้คือจั่งผมนี่ก็ต่อสู้ ที่ผ่านๆมาในบ่กี่มื้อนี่ก็ผ่านอุปสรรคคือจั่งพ่อใบเตยก็ผ่านมา หลายๆอุปสรรค ในชีวิตที่สูงสุดก็ผ่านมาแล้วดีที่สุดในชีวิตที่ตกต่ำที่สุดนะครับ ก็ผมยอมรับว่าลูกผมในช่วงที่ผ่านมาก็ตกต่ำนะครับตกต่ำถึงที่สุดเลยครับ ที่สุดนะครับ
สำคัญเลยใช้ชีวิตอยู่กับความจริงอย่าไปใช้ ชีวิตอยู่กับความคิดครับยิ่งคิดให้คนอื่นเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นี่ โดยที่เขาบ่ได้เป็นเลยนี่ นั่นแหละครับ มันโอ้อธิบายบ่ถูกมันเจอกับเจ้าของมัน รู้สึกว่ามันเกินไปนะครับ
ผมมาเนาะ บ่รู้ว่ามามื้อนั้นมารู้สึกว่าจะมาเคลียร์เรื่องหยังน้อ เรื่องน้ำประปาบ่
อืม
มื้อนั้นนะครับ ผมก็เลยได้พาพ่อใบเตยไปซื้อเอ้า มีหยังที่สำคัญมีอันใดที่มันบ่มีซื้อไว้เด้อล่ะของกินของอยู่ของครัว น้ำปลาก็เลือกเอาน้ำปลาขวดน้อยๆผงชูรสห่อน้อยๆ อิหยังน้อยๆมาม่าก็เอาห่อละ5ยาสระผมก็เอาท่อนขวดละ2นิ้วนี่ ยาสระผมสบู่ก็เอาก้อนน้อยๆ เขาสิหยิบเลือกเอาสิ่งที่น้อยที่สุดนะครับสิ่งที่มาไว้จะ กินประจำวันคือช่วงนั้นเขา อยู่ผู้เดียว อยู่คนเดียวนะครับอยู่ผู้เดียวในบ้านหลังนี้อยู่คนเดียวอีหลี หลาอยากซื้อแนวกินอิหยังบ่ลูก ก็ซื้อไข่ให้เป็นแผงซื้อหยังไว้ให้ล่ะเนาะบาดนี้พอดีมาผ่านร้านค้าก็เลยพ่อ หลาอยากกินพะโล้ บ่ได้กินโดนแล้ว ผมรู้บ่ว่าผมน้ำตาตกในนะครับ ถึงลูกเขาสิใหญ่ขนาดนี้ลูกก็ยังเป็นเด็กน้อยของเราอยู่คือเก่า นะครับ อันนี้ผมรู้เลยว่าชีวิตของลูกผมเนี่ยถึงขั้นตกต่ำที่สุด บ่มีแม้กระทั่งว่าเงินที่จะไปซื้อพะโล้มากิน พะโล้เขาก็ขาย20 บาท บ่มีเงินก็ต้องอดออมก็ต้องกินทนกินอย่างอื่น ทนกินข้าวกับน้ำปลา นะครับอันนี้ เป็นหยัง ชีวิตค่อยผกผันแบบนี้นะครับ อันนี้คือชีวิตของคนนี่คือชีวิตของลูกของผมผมรู้ว่าเขาตกต่ำแล้วเขาขาดคนดูแลเขา ก็มีแต่พ่อผู้เดียวที่จะกลับขึ้นมาฟื้นฟูชีวิตเขาก็คือจังตอนเนี้ย ตอนนี้ชีวิตเขา เขาอยากหยังนะครับเขาอยากหยังเขาหยัง ต้องการอีหยัง ก็บ่แม่นว่าสนองทุกอย่างแต่ว่าก็ต้องอยู่ในตอนเนี้ยเขาอยู่ใน แบบว่า ระมัดระวังการใช้ชีวิตที่ระมัดระวังขึ้น การกินการอยู่การที่จะซื้อนั่นซื้อนี่มากิน สิคิดว่ามันแพงหรือบ่อีกนะครับอย่างสิ่งที่มันแพงก็ มันอยากอยู่ก็กลายไปก่อนเอาสิ่งที่พอเลี้ยงชีพเราได้ แล้วต่อไปโอกาส ทางหน้าเนาะครับ อยู่ดีมีแรงต่อไปทางหน้าก็ถ้าโควิดจางๆกว่านี้ได้ทำการทำงานกับพอกิจการเจริญรุ่งเรืองก็คงจะมื่นตาอาปากขึ้นไปได้หลายกว่านี้เนาะครับ อันนี้ผมเว้าเรื่องจริงในความรู้สึก ในหัวใจของผมให้ฟัง นะครับ
ช่วงนี้ขอ ปรับสภาพ ร่างกายเจ้าของ
ช่วงนี้เป็นช่วงฟื้นฟูนะครับ
ฟื้นฟูครับ
ฟื้นฟู
ทั้งสภาพร่างกายจิตใจทุกอย่างครับ
ขาดชีวิต ที่ขาดไปนะครับ แม้กระทั่งว่าลูกก็บ่ได้มาอยู่นำในช่วงนั้น คือลูกไปอยู่กับแม่ แม่เขาเป็นจั่งใด ก็ ถือว่า ประมาณว่า บ่แม่นประมาณล่ะความจริงนี่ล่ะครับ
คือจั่งผมเว้าอะครับเขาใช้ชีวิตอยู่ในความคิด คิดว่าผมเป็นจั่งซั้น คิดว่าผมเป็นจั่งซี้ คิดว่าผมต้องเฮ็ดจั่งซั้นผมต้องเฮ็ดจั่งซี้ ทั้งทั้งที่ตัวตนของผมอะผมเฮ็ดแบบผมเฮ็ดคิดจั่งใดผมเฮ็ดออกไปเลยแล้วผมมั่นใจว่าผมบ่ได้เฮ็ดผิด แล้วผมบ่ได้เฮ็ดในสิ่งที่บ่ดี ที่ผ่านมา
อันนี้แหละครับก็คือเป็นหยังคนเฮา ถึงได้มีการหย่าร้าง ถึงได้มีการแยก ชีวิตคู่เมื่อมีชีวิตคู่ เมื่อในชีวิตคู่แล้วมันเดินไปด้วยกันบ่ได้มันก็ต้องมีการแยกเพื่อจะให้โอกาสของกันและกันนะครับต่างคนต่างตั้งหลักก็ต่างคนก็ต่าง ยังบ่ทันได้เฒ่าได้แก่ดอก ก็พอสิมี ทางที่จะตั้งหลัก ในชีวิตของเจ้าของพอสิ คิดใหม่นะครับ คือในการหย่าร้างก็มีไปทั่วไปดอกบ่มีแต่ชีวิตของเฮา หลายนะครับหลายหลายหลายมากๆเลย ก็ จากกันด้วยเป็นจากกันด้วยตายนะครับจากกันด้วยตายก็คือจังผมกับยายโตนี่คือจากกันด้วยตาย ดูแลจนถึงวินาทีสุดท้าย จากกันด้วยตายนะครับอันนี้คือจากกันด้วยความรักนะครับบ่ได้จากกันด้วย ผิดกันอันนี้จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป ถึงจะโดนปานใดก็บ่ลืมนะครับสิว่าโอ้ยมาบอกแต่ยายโตยายโตแท้แล้วก็ตายไปแล้วแต่มันบ่ลืมนะครับมันบ่มีคำว่าลืม แต่ว่าคำว่าจากกันด้วยเป็นจากกันด้วยเป็นก็หมายถึงว่าเฮาบ่สามารถที่จะเดินทางร่วมกันได้หรือว่ามีเหตุผลที่จะ
แม่นครับ
ถึงขนาดว่าอยู่นำกันบ่ได้นะครับเฮาก็ให้โอกาสกันและกันเฮาก็แยกทางกันอยู่
แม่น ผมก็คิดว่าเหตุผลของผมมันก็
นะครับ
คักอยู่ผมให้โอกาส ซึ่งผมยอมรับได้ทุกทุกอย่างที่เขาเป็น
นี่แหละครับเป็นที่
แต่ว่าก็
นะครับ นั่นน่ะ
เว้ายาก
เว้ายากนะครับในเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนมันก็ บางเรื่องเฮาก็ บอกได้บางเรื่องเฮาก็บอกบ่ได้นะครับสิ่งที่บอกได้ก็คือว่าตอนนี้ ก็อยู่ใน ขั้นตอนการ มาถึงระหว่างการหย่าร้างนั่นแหละครับการหย่าร้างก็คือ ป๋ากันนะครับภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นว่าป๋ากัน คำว่าป๋าในที่นี้ก็คงจะบ่หนักหนาเกินไปนะครับ
มันก็บ่ได้
คำว่าป๋าคำว่าเลิกหรือคำว่าหย่าร้าง สรุปแล้วมันก็คือเป็นความหมายเดียวกันนะครับ
คือแยกทางเหมือนเดิม
แยกทางกันอยู่แยกทางกันก็คือป๋ากันเลิกกัน ป๋าเมียแล้วเลิกเมียแล้ว อันหย่าร้างเมียแล้วอิหยังจังซี่ประมาณนี้ ก็คงจะบ่แม่นว่าคนละความหมายก็หมายเดียวกันครับก็คือสองคนอยู่ไปด้วยกันไม่ได้
ซึ่งแก้วน้ำเนาะมันได้ร้าวแล้ว ซึ่งสิบ่มีทางที่กลับมาแบบ ให้มันแบบบ่มีรอยแตกรอยร้าวเหมือนเดิมมันเป็นไปบ่ได้แล้วครับ
ประสานบ่ได้
ประสานบ่ได้แล้ว เว้าพื้นเครียดบ่ ผมก็คุยนะคุยในสิ่งที่จำเป็นคุยที่ปรึกษาเรื่องลูกคุยเรื่องลูกเรื่องนั้นเรื่องนี้ คุยได้ผมบ่ได้ปิดกั้นหรือว่าบ่ได้เครียดบ่ได้ข่มหยังกันพอปานนั้น แต่ว่าสิให้กลับมาใช้ชีวิตแบบเก่าได้มัน มันอยู่ที่ใจผมแล้วตอนนี้
ครับ อันนี้ก็มือเป็นคลิปที่ว่าเปิดอกอีกคลิปหนึ่งเนาะครับ เปิดอก
คือ
FC เพิ่นถามเนาะครับ
บางคนเพิ่นก็ถามเพิ่นถามมาทุกคลิปแหละผมเห็นอยู่แต่ว่าผมก็บ่กล้าตอบ
ถามว่าแม่บัด เพิ่นถามว่าไอ้
ผมตอบบ่ได้ดอก
ไปไส ไปไสเนาะครับเพิ่นถามว่าไปไสไปไสก็คือนี่แหละครับก็คือคำตอบเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาอยู่แบบ โสด
ผมอยู่แบบนี้ผม
โสดทั้งพ่อทั้งลูกนะครับ ทั้งพ่อทั้งลูกนะครับก็คงจะบ่ผิดหยังหลายกว่านี้ อันนี้มันคือความจริงนะครับ อันนี้มันเป็นความจริง
ซึ่ง แต่ก่อนเนี่ยผมหาได้ผมให้เบิด ซึ่งตอนนี้ผมหาบ่ได้แต่ผมได้เฮ็ดสู่พ่อผมกินเนี่ยโอ้ผม มีความสุข ถึงผมจะหาบ่ได้แต่ผมสิบ่สร้างภาระให้พ่อเพิ่มครับ
นี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นความจริงเฮาก็อยู่กับความจริงไปเรื่อยๆ พี่น้อง FC ถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆว่าชีวิตคู่นี้พ่อลูกคู่นี้สิเป็นไปจั่งใดสิดำเนินกันไปจั่งใด ก็จั่งค่อยติดตามไปเรื่อยๆคือติดตามอันนี้คือเป็นซีรีส์เรื่องจริงนะครับ
ครับ
เรื่องจริงของชีวิตบ่แม่นสิ่งที่เฮาจะ เขียนสคริปต์แล้วก็เดินตามสคริปต์นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นมาโดยบ่มีสคริปต์ คลิปถ่ายคลิปแต่ละคลิปถ่ายคลิปแต่ละมื้อก็อย่างนี้ผมที่กำลังเว้ากันที่ผ่านมาเมื่อกี้ผมบ่ได้คิดว่าผมสิเว้าเรื่องนี้แต่ว่ามันเกิดขึ้นมาจริง
บ่ได้นัดกันพร้อม
นะครับมันเกิดขึ้นมาแล้วแต่เฮาสิคิดพ้อเรื่องใดเฮาก็เว้าไปเนาะครับ
อยู่ที่สมควรที่สิเว้าได้บ่เราก็อยู่ในขอบเขตครับผมก็บ่ได้ก้าวก่ายบ่ได้เว้าหยังให้เขาเสียหาย
บ่ได้ว่าเพิ่นบ่ดีเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้ก็บ่แม่นก็คือว่า
ในสิ่งที่ดีดีผมก็เก็บไว้คือกัน
แม่น
บ่แม่นว่านั่น เพราะว่า ใช้ชีวิตร่วมกันมาเกือบ10 ปีอยู่ครับ
ครับ ก็ทั้งสองฝ่ายก็ทั้งของฝ่ายพ่อคือกัน ก็บ่แม่นว่าโอ๊ยเพิ่นคือขี้ร้ายแท้จั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นคือบ่ดีแท้บ่แม่นเด้อ ส่วนดี น่ะมีหลายกว่าส่วนที่บ่ดีนะครับ ก็ คือจั่งแก้วล่ะครับคือว่ามันแก้วมันร้าวนะครับ ก็คือความบ่เข้าใจกันมันสิมีอยู่แวบเดียวแค่นั้นนะครับแวบเดียวเข้ามาแล้วก็ในการตัดสินใจ แต่ผมบอกเลยเด้อว่าผมตัดสินใจ ผมบ่ได้ ว่าเลาบ่ดีเดะ ทางผมก็บ่ได้ว่าเลาบ่ดีคือบ่ได้ว่า โอ๊ยจั่งซั้นจั่งซี้อยู่บ่สามารถอยู่ได้แล้วแต่ว่าผม ในส่วนตัวของผมนี่ผม มองในส่วนเนี่ย สิ่งนี้ซึ่งผมทนบ่ได้นะครับผมทนบ่ได้ผมทนบ่ไหว ที่จะมาเห็นในชีวิตของลูกผมหลานผม ที่เป็นอยู่ในแบบเนี้ยผมทนบ่ได้ผมก็ต้องกลับมานะครับแต่ว่าตายผมกลับไปอีกบ่ ผมก็บ่กลับไปคือผมสิอยู่นี่ตลอดนะครับถ้าถามว่าเอาให้สุดเลยเนาะถ้าถามว่า ถ้าเพิ่นมาอยู่นำ สิเอาเพิ่นคืนบ่ผมก็บ่เอาคืน เพราะว่าผมก็บ่อยากให้เพิ่นมาลำบากนำผม นะครับผมบ่อยากให้เพิ่นมาลำบากอยู่นี่มัน คือบ้านไผบ้านมันเนาะอยู่ไสก็บ่คือมีความสุขส่ำอยู่บ้าน แม่นเพิ่นสิมาอยู่นำผมหรือว่ามานี่เลยอยู่นี่ตลอดเลย ผมก็คงจะบ่รั้งเลาไว้บ่เอาเลาไว้นะครับ เพราะว่ามันบ่แม่นถิ่นเพิ่น มันก็สิมีการลำบากใจอิหยังต่างๆนะครับก็คงจะอยู่แบบนี้ล่ะผมคงจะอยู่แบบนี้ไป บ่รู้ว่าสิไป ฮอดมื้อใดก็แล้วแต่มันสิเป็นไปนะครับอยู่ดีมีแรงสู้ไปจนเบิดกำลังนะครับ พู้นน่ะผู้อยู่ในบ้านนะครับผู้ที่ดูแล จั่งใดก็คือสายเลือดเราเนาะอันนั้นคือสายเลือดนะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสำหรับมื้อนี้โอ้
ยาวเลย
ซีรีส์ชีวิตที่
เว้าคันมานั่งคุยกันอีหลีนี่ ถ้าแบ่งเป็นตอนนี่มันเป็นหนังเรื่องยาวยาวหนัง <chuckles> เรื่องหนึ่งเลยเดะ
ก็มาถึง22นาทีนะครับผม ก็คงจะมีหยังเว้าต่อก็ถามมาได้เด้อครับก็ยินดีตอบทุกคอมเมนต์เป็นความจริงนะครับที่ผมตอบไปคือผมบ่เว้าเล่นผมบ่ได้สร้างเรื่อง ผมบ่ได้หวังว่าสิ ลงคลิปนี้เพื่อเอายอดวิวเพื่อเอายอดวิวยอดเงินที่ได้จาก YouTube ผมบ่หวังแค่นั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงชีวิตจริงซีรีส์ชีวิตจริงๆของครอบครัวของกำนันแย้มครับผม
แล้วก็ผู้ใดสงสัยที่ว่าเป็นหยังพ่อคือเว้าดู๋แท้ อ่านเบิ่งคอมเมนต์ครับ FC ทุกคนครับ
เพิ่นก็คอมเมนต์
บ่เว้าบ่ได้เดะ เพิ่นก็ถาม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 แล้วเพิ่นก็เว้ามา คันสิบ่เว้า คือคลิปลงทุกมื้อ มื้อละ2ถึง3คลิป ถามทุกคลิปจั่งซี้อะ
ก็
มันมีแนวมาสะกิดให้เว้าตลอดเดะ <chuckles>
ที่ถามเพิ่นก็อาจจะที่เพิ่นเคยติดตามเราแล้วแล้วเพิ่นอาจ
แม่นครับส่วนมากจะ FC เก่า
จะเลิกติดตามแล้วบาดนี้เรามาเฮ็ดคลิปยิ่งหลายขึ้น บาดนี้มันไปแจ้งเตือนเพิ่นเพิ่นก็กลับคืนมาเบิ่งใหม่เอ้า กำนันแย้มขึ้นมาอยู่บ้านอันนี้ล่ะบ่กำนันแย้มอยู่ มาอยู่อุดรกับลูกกับหลานกับใบเตยเพิ่นก็เลยถามนะครับเพิ่นถามคันเว้าไปก็เอ้าถ่ายไปก็มีแต่3คนเอาผู้นั้นไปไสผู้นี้ไปไสเพิ่นก็ถามหา นะครับถามก็เลยมื้อนี้เลยเป็นเว้าสู่ฟังเนาะครับผม ก็สิบ่ได้ขึ้นชื่อคลิปเป็นประเด็นหรอกครับคลิปก็สิกินข้าวธรรมดานะครับแล้วแต่เพิ่น ผู้ที่ เขามาเบิ่งเขาเบิ่งตอนท้ายก็ จะได้รู้เรื่องนะครับผู้ที่เพิ่นเบิ่งบ่ฮอดก็ บ่เป็นหยังเนาะครับผมอ่ะสำหรับมื้อนี้ยาวแล้วเอาไว้ส่ำนี้ก่อนผม กับหลานน้อยนะครับแล้วก็พ่อน้องใบเตยขอลาไปก่อนมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ